เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม 2.1 รับทราบการพิจารณาของวุฒิสภาจำนวน2เรื่องครับ ด้วยในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 12 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่2วันอังคารที่ 20 ธันวาคม 2565 ที่ประชุมวุฒิสภาได้พิจารณาเรื่องต่างๆดังนี้ครับ 1. รับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะ กรรมการการเลือกตั้งประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 2. ลงมติเห็นชอบด้วยกับสภาผู้แทนราษฎรในร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ฉบับที่พ.ศ.จึงขอแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบนะครับ ข้อ 2.2 ครับรับทราบรายงานประจำปี 2564 สถาบันพระปกเกล้านะครับ ด้วยสถาบันพระปกเกล้าได้เสนอรายงานประจำปี 2564 สถาบันพระปกเกล้าต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อทราบตามมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติสถาบันพระปกเกล้าพ.ศ. 2541 รายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่ได้จัดวางให้ท่านสมาชิก แล้วนะครับ ได้มีท่านสมาชิกสนใจที่จะ มีประเด็นติดใจที่จะซักถาม อภิปรายซักถามนะครับ ฉะนั้นผมจึง ขอเชิญ ในการนี้นะครับผมจึงได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมชี้แจงข้อเท็จจริงต่อที่ประชุมตามข้อบังคับข้อที่ 31 นะครับ จึงขอเรียนเชิญผู้มีรายชื่อดังต่อไปนี้เข้าร่วมชี้แจงในที่ประชุม 1. นายวิทยวัฒน์ ชัยภาคภูมิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า 2. ดร.ถวิลวดีบุรีกูลนะครับผู้อำนวยการสำนัก วิจัยและพัฒนารักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครอง และวิทยาลัยพัฒนาการปกครองการปกครองท้องถิ่น นะครับ 4 3 นางสาวสุพรรณีงามวุฒิกูล ผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการ 4 นางกัญจนาศรีปัฏฐา ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว 5 ดร.สติธร ธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนัก นวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย 6 นางสาว ธีรพันธ์ใจมั่น ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการรัฐสภา 7 นายภควัฒน์ อัจฉริยปัญญารักษาการผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการนะครับ ขอเชิญเข้าประจำที่เลยนะครับ ต่อไป จะได้เปิดโอกาสให้ท่านสมาชิก ได้อภิปรายซักถามก่อนนะครับ จากนั้นค่อยให้ท่าน ตัวแทน จากสถาบันพระปกเกล้าได้ตอบชี้แจงนะครับ ท่านสมาชิกที่สนใจที่จะอภิปรายขณะนี้มีอยู่4ท่านนะครับ 1 พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ 2 ศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม 3 ท่านประเสริฐพงษ์ สรนุวัฒน์ 4 นางสาวเพชรดาวต้มมีนาเชิญท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับอันนี้ก็ขอใช้เวลาอันเป็นสมควรขอรับทราบรายงานประจำปี 2564 ของสถาบันปกเกล้าครับหน้านี้ครับไปที่ ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 7 เลยครับ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 7 คือการพัฒนานวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย นะครับในนี้มีผลสัมฤทธิ์หลายเรื่องครับที่เกี่ยวข้องครับแต่สิ่งที่สำคัญคือ เป็นการดำเนินการตามหลักสูตรนะครับเพื่อวิเคราะห์และประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายตามระยะเวลาหลายฉบับนะครับสิ่งที่สำคัญในโครงการครับท่านประธานครับ ในเอกสารหน้า170นะครับท่านประธาน โครงการพัฒนานวัตกรรมประชาธิปไตยโดย วิธีระดมความคิดเห็นสร้างสรรค์แซนด์บ็อกซ์นะครับคำถามครับในเอกสารผมก็จะไม่กล่าวถึงเนื้อหานะครับที่มี การตัดสินรอบ คณะกรรมการ5องค์กรที่ตัดสินนะครับและให้รางวัลเนี่ยคำถามคือ ปริมาณการรับรู้ โดยตรง ของโครงการดังกล่าวนี้เท่าไหร่ และโดยอ้อมเท่าไหร่ นะครับ ในส่วนของแฮกคาทอนนั้นเป็นเรื่องของการผลิตและเสริมสร้าง การสร้างสรรค์นะครับโดยได้ร่วมมือกับ คอนราด แอนเดนัลส์ สติฟเฟิร์สอะไรเนี่ยฮะ KAS นะครับ มันเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการนะครับในการเปิดแฮกคาทอนนะครับเพื่อสร้างความคิดสร้างสรรค์ในตามยุทธศาสตร์ที่ 7 ของการพัฒนานวัตกรรมประชาธิปไตยนะครับ ก็เป็น หมุดหมายที่ดีครับท่านประธานครับแต่มันมีเนื้อหาเรื่องของในโครงการที่2ครับ เรื่องของการวิจัยศึกษารัฐธรรมนูญ นะครับ ในเนื้อหานี้มีอยู่2โครงการคือโครงการสัมมนา สาธารณะนะครับ 2.1 แล้วก็ 2.2 โครงการสัมมนาสาธารณะโดยของสวิตเซอร์แลนด์นะครับในนี้มีคำถามที่จะถามนะครับ ขอทราบอันแรกครับนะครับที่สรุปนะครับ ออกแบบ โครงการนี้ ตาม แผนปฏิรูปบิ๊กล็อกนะฮะผมเข้าใจนะครับแต่ใช้กลไกทางกฎหมายที่สนับสนุน ให้พรรคใดหรือเปล่านะครับเพราะการที่ มีการดำเนินการใน การหาสัดส่วนการรับฟังนะครับผมก็ดูในนี้ครับโดยหลักการแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องระบบออนไลน์แล้วก็มีประชาชนกว่า100คนเข้านะครับเข้าร่วมสัมมนา โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มรุ่นใหม่และประชากรที่สนใจประชาธิปไตยขอทราบผลสรุปหน่อยครับท่านประธานครับว่า แต่ผมเห็นด้วยครับเพราะว่าในเอกสารนั้นมันมีจุดเด่นของในโครงการที่2ครับท่านประธานครับ จุดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการปรับการใช้รัฐธรรมนูญ ต้องขอขอบคุณทาง พระปกเกล้าครับนี่ทุกเดือนครับ ส่งถึงบ้าน มีบรีฟเนี่ยครับบรีฟ วันนี้ผมเอามาบรีฟครับ ที่พระปกเกล้าส่งให้ แล้วก็เป็นคำถามในบรีฟครับโดยเฉพาะในบรีฟเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบของจีน กับรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบของอังกฤษนะครับและในการศึกษาเนี่ยมีของสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ผมเลยอยากถามว่าจุดเด่น ที่เคย ได้พบในการศึกษาของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยในทางวัฒนธรรมเนี่ย มีอะไรที่จะเตรียมตัวเพื่อ ให้มีสสรในอนาคตปี 2566 หรือกว่านั้นก็ได้นะที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับเพราะจะ เขียนไว้ในนี้ว่าจะนำข้อมูลแนวทางปฏิบัติของประเทศนั้นๆมาปรับใช้ นะครับในการศึกษาใน KPI Brief เนี่ยนะครับ ก็มีอีก 2-3 ประเทศ มีทั้งจีน นะครับมีทั้งอังกฤษ นะครับ และอินโดนีเซีย นะครับ สุดท้ายคืออินโดนีเซียครับท่านประธานครับ ในอินโดนีเซียเนี่ย นี่ครับ ผมชอบมากเลยครับ KPI Research Snap ขอบคุณครับในนี้จะมีการเปรียบเทียบไทย นะครับไทย กับอินโดไว้ นะครับแล้วเขียนชัดเลยครับว่า อินโด59ครับลำดับแต่ไทย29ครับได้คะแนนนะครับ ห่างกันลิบลิ่วเลยครับทั้งที่ที่เกิดประชาธิปไตยพร้อมๆกัน นะครับ แต่ไทยเขียนไว้ครับ แต่ไทยกลับก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆการเมืองวุ่นวายมีปัญหาเศรษฐกิจถดถอย โดยแบ่งเป็น3ประเด็นประเด็นคืออ่อนแรงลงพรรคการเมืองประเด็นที่2การตรวจสอบภาครัฐ ถูกแทรกแซงประเด็นที่3คือการแก้ไขคอร์รัปชันนี่ครับคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นขณะนี้ครับท่านประธานครับเป็นคำถามครับคำถามสุดท้ายของ สถาบันพระปกเกล้าจะทำยังไง ให้บ้านเมือง หยุด ความวุ่นวายจากความสงบนิ่งที่รัฐบาลต้องการ แล้วการคอร์รัปชันมันถึง เกิดขึ้นอย่าง มีประเด็นในขณะนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านศาสตราจารย์โกวิท พวงงามครับตามด้วยท่านประเสริฐพงษ์ ศรนุวัฒน์นะครับ
กราบเรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทย นครศรีธรรมราช วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายรายงานประจำปี 2565 ของสถาบันพระปกเกล้า ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายผมมีความคาดหวัง ต่อสถาบันพระปกเกล้าซึ่ง จัดตั้งขึ้นตามพรบ สถาบันพระปกเกล้า ปี 2540 ซึ่งจนบัดนี้เนี่ยประมาณ 25 ปีเต็ม แต่ก็ชมเชยสถาบันพระปกเกล้าส่วนหนึ่งที่พยายามผลิตคนที่ตอบโจทย์เรื่อง 3-4 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย เรื่องธรรมาภิบาลเรื่องสันติวิธี นี่ก็คือดูในวิสัยทัศน์ที่มีอยู่นะครับ ประเด็นมันก็คือว่าพระปกเกล้าตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมพัฒนาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมคิดว่า จากรายงานเนี่ยผมดู แล้วก็ชมเชยว่ามีหลายเรื่องที่ ได้แสดงรายละเอียด ผลงานต่างๆแต่ละยุทธศาสตร์ให้สภาผู้แทนได้รับทราบ แต่วันนี้ผมจะพูดทัก3ประเด็นท่านประธานเพื่อให้ ทางพระปกเกล้าได้พิจารณาในข้อเสนอของผม ผมคิดว่าจากเป้าหมายและกลไกที่พระปกเกล้ามีเพื่อไปพัฒนาเรื่องของ ประชาธิปไตยเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งเรื่องของ การส่งเสริมการเมือง ภาคพลเมืองที่เป็นสำนักขึ้นมาเพื่อทำงาน หรือการตั้งวิทยาลัยการเมืองการปกครองเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย การทำเรื่องของวิทยาลัยพัฒนาการปกครองท้องถิ่น และสำนักสันติวิธี นั่นก็คือกลไกที่จะตอบโจทย์ แต่ผมคิดว่าเป้าหมายกลุ่มเนี่ยผมอยากเรียนพระปกเกล้าว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีกลุ่มหลักสูตรต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร การเมืองในระบบประชาธิปไตยหรือที่เราเรียกว่าปปร.ซึ่งนั่นก็เน้นให้ทางผู้แทนหรือวุฒิสมาชิกไปศึกษาอบรมรวมทั้งส่วนอื่นๆด้วย หรือหลักสูตรอื่นในแง่ของธรรมาภิบาลก็ดี หลักสูตรปรม.ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมหาชนก็ดีเนี่ย ผมคิดว่าหลายหลักสูตรเนี่ยเราเน้นไปที่ ชนชั้นนำระดับสูงของภาคส่วนภาครัฐและเอกชนหรือภาคประชาสังคมหรือภาคท้องถิ่น นั่นคือส่วนที่หนึ่งแต่ผมคิดว่าอยากให้พระปกเกล้ามองกลุ่มเป้าหมายที่พัฒนาประชาธิปไตย ที่ไปเกี่ยวข้องกับคน ที่เป็นผู้นำชุมชนหรือชนชั้นล่างบ้างนั่นก็คือส่วนที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะขยายกลุ่มเป้าหมาย ให้ มาสู่ประชาธิปไตยฐานราก เพราะผมมีความมุ่งมั่นว่าประชาธิปไตยฐานรากมันจะเกิดขึ้น ได้ ดีแล้วก็ไปต่อยอดในระดับสูงไปนะครับขึ้นไป ในส่วนที่สองเนี่ยผมดีใจนะที่พระปกเกล้าทำเรื่องของยุทธศาสตร์ที่3ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและสร้างความเป็นพลเมือง ถ้าไปดูงบเนี่ยจะใช้งบ ประมาณเกือบ20 ล้านนะในยุทธศาสตร์นี้ ที่ดีใจเพราะว่าไปทำเรื่องของการอบรมครูก็ดีไปส่งเสริม นักเรียนที่ทำจิตสาธารณะก็ดีนะครับอันนี้ ก็ชมเชยไว้ด้วยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ คิดในเรื่องของการฝึก ที่เป็นแนวในแง่ของการพัฒนาประชาธิปไตยที่มุ่งไปสู่เรื่องของการมีส่วนร่วมความรู้สึกเป็นเจ้าของท้องถิ่นเป็นต้นถ้าจะเริ่มจากที่ผมพูดตั้งแต่ต้นว่าไปเริ่มจากจุดข้างล่าง แล้วนำสิ่งที่เป็นนักเรียนอาจจะให้โรงเรียนแต่ละภาคกระจายไปทุกภาค เลือกภาคละ 2-3 โรงเรียน แล้วก็ทำในลักษณะการ สร้างความรู้สึก เป็นเจ้าของท้องถิ่นที่พัฒนาประชาธิปไตยท้องถิ่นตรงนั้นจะได้ไหมนี่คือส่วนที่สอง ในส่วนสุดท้ายท่านประธานครับผมคิดว่าอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามี รางวัลพระปกเกล้าเกิดขึ้นที่ให้กับ องค์กรท้องถิ่น อันนี้ก็ไม่ติดใจแต่ผมคิดว่า วิธี ประเมินเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมุมใหม่บ้างได้ไหมก็เลยเสนอว่า น่าจะทำแบบแมวมองหรือว่าทำแบบให้ภาคประชาสังคมในท้องถิ่น เป็นคนเสนอมากกว่าสมัครเข้ามา องค์กรท้องถิ่นสมัครเข้ามารับรางวัลพระปกเกล้าเนี่ยปีปีหนึ่งก็มีไม่มากนักนะแต่ผมคิดว่าถ้าแมวมองเป็นคนเสนอหรือว่าภาคประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นเป็นคนเสนอเสียเองแล้วพระปกเกล้าไปประเมินหรือไปติดตามเนี่ยผมคิดว่ามันจะกลับมุม มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองในการ เสนอรางวัลขึ้นมาใหม่ แต่ว่าผมเห็นใจพระปกเกล้าว่า รางวัลไม่มี ในลักษณะเป็นเงินแต่ถ้าเทียบกับสำนักนายกที่เขามีรางวัลบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยเขามีรางวัลให้ แต่ผมอยากเสนอให้พระปกเกล้าว่าลองดูว่าของบทางรัฐบาลมาได้ไหมเพราะว่าท่านทำดีแล้วอาจจะขอเป็นเงินรางวัล ไม่มากก็น้อยอันนี้เป็นข้อเสนอที่ผมเสนอไว้3ประการนำเรียนท่านประธานว่าข้อที่1ก็คือเรื่องของหลักสูตรเนี่ยเรานำหลักสูตรให้คนข้างล่างได้เรียนมากกว่าชนชั้นนำ ชนชั้นนำทำไว้นี่ก็ดีแล้วในหลักสูตรต่างๆในระดับสูงแต่ว่าข้างล่างเป็นผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นจะได้ไหมอันที่สองก็คือเรื่องของ นักเรียนที่กระจายให้ทั่วไป ทุกภูมิภาค แล้วทำกิจกรรมในเรื่องของการสร้างฐานท้องถิ่นที่ให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของท้องถิ่นและส่วนสุดท้ายรางวัลพระปกเกล้าที่จะเปลี่ยนมุมอย่างที่ผมเสนอจึงกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านประเสริฐพงษ์ตามด้วย คุณเพชรดาวโตมีนาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ สรวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ลูกศิษย์สถาบันพระปกเกล้าครับวันนี้ขออภิปรายรับทราบรายงานประจำปี 2564 ของสถาบันพระปกเกล้าที่ออกมาเป็นรูปเล่ม ได้อ่านล่วงหน้า เห็น ข้อดีของรายงานนี้เยอะ แล้วก็ดีใจ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านเลขาธิการท่านใหม่ซึ่งเป็นอาจารย์ของผมโดยตรง ซึ่งผมคาดหวังว่า สถาบันพระปกเกล้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของประธานรัฐสภาแห่งนี้จะได้ทบทวน บทบาท ในการยืนข้างระบอบประชาธิปไตย ตามรายงานซึ่งในเอกสารที่ท่านเขียนนะครับประเด็นยุทธศาสตร์เนี่ย เขียนไว้เยอะนะครับว่าเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยพัฒนาประชาธิปไตยข้อ1ข้อ2ข้อ5ข้อ6ข้อ7เนี่ยมีคำว่าพัฒนาประชาธิปไตยซ้ำๆกันเยอะมากครับในหน้ารายงาน ซึ่งแน่นอนว่าการยืนข้างประชาธิปไตยที่ดีนั้น ย่อมพูดถึง อุปสรรคของการพัฒนาประชาธิปไตยด้วย ผมอยากฝากท่านอาจารย์ได้ ลงลึกในรายละเอียดของรายงานฉบับต่อไปที่ท่านเลขาธิการคนใหม่จะได้ทำงาน ภายใต้การดูแลของรัฐสภาแห่งนี้ว่าอุปสรรคของการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเช่น โรงเรียนจปร.สถาบันทหาร ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้แนะนำไปแล้วว่าจะได้เอาความรู้นี้ไปใส่ที่โรงเรียนบ้างละชนชั้นนำท้องถิ่นบ้างละ ผมเคยอภิปรายรายงาน ของสถาบันพระปกเกล้าหลายครั้งรวมทั้งเสนอแนะครับ ว่าให้ท่านจัดอบรมให้ความรู้ไอ้พวกนายพลนายพันทั้งหลายเนี่ย ที่คุมกองกำลังเนี่ย ให้มันมีความรู้เรื่องประชาธิปไตยให้มันมีความรู้เรื่องการเคารพสิทธิของประชาชน ไม่ใช่ลากปืนลากอาวุธออกมาปล้นอำนาจอธิปไตยของพี่น้องประชาชน ทำให้ประเทศไทยล้าหลัง ทำลายระบอบประชาธิปไตยครับท่านประธานครับ ฝาก เลือดใหม่ ที่มีความกล้าหาญในสถาบันพระปกเกล้า จงเป็นนักวิชาการที่มีความกล้าหาญครับ ผมเนี่ยอยากไปอบรมมาก แต่พอดูรายชื่อนักวิชาการหรือวิทยากรครับโอ้โหไม่ศรัทธาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นประธานกรรมการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของสถาบันพระปกเกล้า ศาสตราจารย์คนดังครับ ซึ่งมีจุดยืน ในการสนับสนุนเผด็จการมาตลอด ไม่ต้องเอ่ยชื่อครับ ดูในรายงานท่านก็รู้ ค่านิยมร่วม นะครับ professionalism ต้องเป็นบุคลากรที่เป็นมืออาชีพผมอยากเห็นจริงๆครับ เวลาทหารออกมาปฏิวัติเงียบกิ๊บ ครั้งที่ผ่านมา ช่วยแสดงจุดยืนของสถาบันพระปกเกล้าครับ บุคลากรมีจริยธรรมนะครับ เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนพัฒนาระบอบประชาธิปไตยปี 2561 ครับแอบจัดกิจกรรมระดมเฉพาะพรรคการเมืองบางพรรคผมไปเชิญโดยบังเอิญครับท่านประธาน ฝากเลขาคนใหม่ด้วยนะครับ ว่า ในการปฏิบัติงานของท่านในอนาคตเนี่ย ช่วยนะครับหยุดเลือกปฏิบัติด้วย หน้า 56 57 ครับพูดถึงการปรับปรุงโครงสร้างเนื้อหารัฐธรรมนูญเพื่อการปฏิรูป ก็ท่านรู้อยู่ไม่ใช่เหรอครับว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมีคนร่างไม่กี่คน ผมขำจริงๆครับที่ท่านไม่กล้าแม้กระทั่งเขียน ลงในรายงานเรื่องการ ปรับปรุงโครงสร้างเนื้อหาปฏิรูปรัฐธรรมนูญเพราะเรารู้อยู่นี่ครับ ว่ามีบุคคลใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีต เลขาพระปกเกล้า คุณบวรศักดิ์หรือคุณมีชัยนะครับซึ่งแน่นอนว่าผลพวงของรัฐธรรมนูญปี 60 วันนี้เนี่ย เรากำลังเผชิญกับการเลือกตั้งนายกที่มาจากสวซึ่งไม่ใช่มาจากประชาชน และมันสะท้อนเรื่องการพัฒนาระบบประชาธิปไตยที่ท่านเขียนนักเขียนหนาในเอกสารฉบับนี้ ท่านประธานครับ จะติอย่างเดียวไม่ว่าครับชมก็ต้องชม หนังสือแจกถึงสสทุกคนผมได้รับผมชอบมากครับ สามารถสแกนอ่านได้ด้วยส่งหนังสือให้ถึงบ้านนะครับ ก็อยากมีคำถามต่อมาครับว่าสภาพลเมืองที่ท่านทำกันมาแล้วโดนยกเลิกโดยคสช.เนี่ยตกลง ท่านพร้อมที่จะเอากลับมาปัดฝุ่นเสนอใหม่อีกไหม นะครับแล้วก็ช่วยทบทวนด้วยนะครับวิทยากรในสถาบันของท่านเนี่ยที่อ้างอิงเผด็จการทั้งหลายแหล่เนี่ยปลดออกสักทีไม่ต้องเชิญมาไม่ต้องเกรงใจครับ เอาให้ออกจากระบอบประชาธิปไตยตามวิสัยทัศน์ที่ท่านวางไว้สักทีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับความกล้าหาญของท่านเนี่ย เข้าไปอบรมนายพลนายพันในโรงเรียนนายร้อยจปรซะด้วย อีกอันครับท่านประธานครับสุดท้ายเรื่องของ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับเขียนไว้ในหน้า203ครับท่านประธานครับย่อหน้าแรกเลยเขียนไว้น่าเกลียดมากครับเมื่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้อ่านรายงานประจำปีหากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสรุปได้ว่ามีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญสตง.ต้องสื่อสารเรื่องดังกล่าวกับผู้มีหน้าที่ในการกำกับดูแล นี่มันเขียนก้ำก้ำกึ่งกึ่งเนี่ย เขียนให้ชัดสิครับสตง.สถาบันเขาจะได้ไปปรับปรุงหรือว่าท่านเจออะไรที่มันไม่ชอบมาพากลและไม่กล้าฟันธงเรื่องนี้ลงไป ก็ฝากเอาไว้นะครับว่า ในเมื่อท่านยืนยันว่า ท่านจะเป็น หนึ่งในองค์กรที่จะพัฒนาระบอบประชาธิปไตยให้เดินหน้า ต่อไปในประเทศไทยของเราแห่งนี้ ช่วยเป็นที่พึ่ง ช่วยเป็นหลังพิงในระบอบประชาธิปไตยช่วยแสดงจุดยืนให้พวกผมได้กราบไหว้ให้พวกผมได้อยากเข้าไปอบรมกับท่านอีกสักครั้งหนึ่งเถอะครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนที่ คุณเพชรดาวโตมีนาจะ อภิปรายนะครับ สภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับ คณะครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3จากโรงเรียน เอกภาพพัฒนาอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี จำนวน53ท่านนะครับ สภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับท่านนะครับ